The law of life are living our time. เสร็จฉัน
ยุคนี้เรื่องคู่เดาลำบาก เช่นความสัมพันธ์แบบ Eclipsing จูนหัวใจให้ตรงเป๊ะ
เฮ้ย มีแต่อัลบั้มเจ๋งๆทั้งนั้นเลยอะ
ฟังเคป๊อปด้วยเหรอ
เราหมายถึงอันนี้ต่างหาก
ต้องอันนี้เจ๋งกว่า
จริงด้วย ถอยเลย
เสื้อสวยนะเนี่ย
เราว่า เรากลับไปดื่มกาแฟแล้วก็ฟังเพลงที่บ้านกันดีกว่า
เดี๋ยวก่อนสิ ไม่กินเหรอ
เราชอบกาแฟใส่คอฟฟี่เมตมากกว่า
อร่อยกว่าเหรอ
ลองสิ แล้วเธอจะชอบ
อร่อยจริงๆด้วยอ่ะ
เรามีเรื่องจะบอก จริงๆแล้ว เราไม่ใช่สายร็อกนะ
ถ้าสายเลิฟก็โอเค
ฉันไม่เคยพบเจอใครที่เข้ามาถึงหัวใจ เธอคือคนคน
จะรักกันจริง ต้องยอมรับความแตกต่างและคอยเสริมกันและกัน เหมือนเนสกาแฟเรดคัพและคอฟฟี่เมตเนี่ยแหละ ที่ช่วยเสริมรสชาติความกลมกล่อมให้ทุกแก้วลงตัวเนสกาแฟเรดคัพและคอฟฟี่เมตรสชาติของความรัก